สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ The People Show ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาอยู่กับดิฉันโอยดาและคุณเป้พานุพงศ์ค่ะ
อ่าท่านผู้ชมฮะวันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม จริงๆ ถ้าพูดถึงเรื่องของสภาพอากาศฝนฟ้าเนี่ย สิงหาคมนี่จะเป็นเดือนแรกนะฮะ
ค่ะ
ที่ฝนจะมาแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยตามการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยา
ใช่ค่ะ
นะแล้วก็กันยายนยังเหลืออีกหนึ่งเดือนเต็มๆนะฮะ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าตอนนี้เองเนี่ยน้ำในหลายๆจังหวัดหลายๆพื้นที่น้ำท่าน้ำป่าก็ดีโหมากันเยอะนะ
ใช่แม้กระทั่งทางกรุงเทพมหานครเองก็มีบ้างที่น้ำระบายไม่ทัน
เออ ใช่ เออน้ำท่วมพวกน้ำป่านี่เยอะเลยนะครับท่านผู้ชมฮะเพราะฉะนั้นเรื่องของการจัดเตรียมนะฮะเตรียมความพร้อมรับมือกับน้ำโดยเฉพาะบ้านไหนอยู่ในทางน้ำไหล
ค่ะ อยู่ใกล้แหล่งน้ำ
ใช่อยู่ที่ลาดเชิงเขา
ค่ะ
อันนี้ต้องระวังน้ำป่าอย่างนครนายก
ค่ะ
วันสองวันก่อนเนี่ยน้ำป่ามาทีสองรอบเลยนะ
อืม
มากลางวันแล้วก็มากลางดึกอีกนะฮะแล้วก็พายุหมาอ้อน
ค่ะ
ที่เพิ่งจะส่งผลกระทบทำให้ประเทศไทยตอนบนเนี่ยไล่ลงมาตั้งแต่ภาคเหนือเลยเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ฝนก็เยอะนะครับ
ว่าง่ายๆ คือต้องเตรียมพร้อมตลอดเวลา
ใช่นะฮะจุดไหนที่เป็นจุดเสี่ยงซึ่งท่านก็น่าจะทราบกันอยู่แล้วล่ะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็เตรียมความพร้อมกันแต่เนิ่นๆเลยนะฮะแล้วท่านผู้ชมที่อยู่กรุงเทพมหานครแล้วบอกว่าเอ๊ะวันหยุดเสาร์อาทิตย์อยากจะหาเส้นทางไปพักผ่อนหย่อนใจหน่อยนะครับผมมีมาแนะนำเริ่มต้นรายการของเราเนี่ยนะครับก็จะพาไปรูทการท่องเที่ยวเส้นทางการท่องเที่ยวนะครับที่มีทั้งอาหารการกินแบบแน่นๆจุกๆเลย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะแล้วก็สถานที่แวะท่องเที่ยวก็เยอะเหมือนกันซึ่งทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ชวนทุกท่านเลยนะฮะไปเที่ยวชุมชนบ้านแหลมใหญ่อยู่ไม่ไกลครับสมุทรสงครามตรงนี้เองนะฮะ
ใกล้ๆแค่นี้
ใช่แล้วก็เป็นชุมชนต้นแบบชุมชนสุดท้ายในสิบชุมชนของโครงการสลากสร้างสรรค์ปีที่สี่ครับท่านผู้ชมฮะซึ่งย้อนกลับไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมาทางผู้บริหารสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลและคณาจารย์ผู้เชี่ยวชาญที่ร่วมกันให้คำปรึกษาที่ชุมชนนี้เนี่ยนะครับเขาก็เลยลงพื้นที่ไปที่ชุมชนบ้านแหลมใหญ่ไปทำกิจกรรมท่องเที่ยวสนุกสนานเลยนี่เก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูนี่ถ้าไปสมุทรสงครามต้องไปล่องเรือแบบนี้จริงๆนะคุณโอนะ
ค่ะ นี่ ค่ะ ใช่
โอ้โหดูสิฮะ
ได้บรรยากาศนะเห็นไหม
ได้บรรยากาศ
ที่สำคัญต้องใส่ชูชีพด้วยนะคุณเพื่อความปลอดภัย
เออเออเออ นะครับอ่ะ
ค่ะ
ฟังเสียงกันนะฮะจากพันโทหนุนสันสนาคมท่านผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลกันหน่อยครับ
โครงการสลากสรรสร้างเพื่อชุมชนเนี่ยวัตถุประสงค์เราเนี่ยต้องการที่จะสร้างให้ชุมชนเข้มแข็งอยู่แล้ว การสร้างให้ชุมชนเข้มแข็งหมายความว่าทำให้ชุมชนเนี่ยเขามีมีรายได้เพิ่มขึ้น โดยจัดคณะวิทยากรนะที่เป็นคณะอาจารย์เนี่ยเข้ามาสอน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการท่องเที่ยวไปท่องเที่ยวมีฐานท่องเที่ยวมีรูทเส้นทางการท่องเที่ยวเสร็จมาแวะทานอาหารอย่างนี้นะครับ ตัวอย่างเช่น ชุมชนแหลมใหญ่ที่สมุทรสงครามแห่งนี้ มีทรัพยากรทางทะเลนะครับ ก็เป็นอาหารทะเลนะแล้วก็มีคล้ายๆทะเลแหวกเลยนะเป็นดอนแล้วนั่งเรือออกไปนะครับ แล้วก็มีลงเรือสามารถเล่นบอร์ดเล่นบอร์ดได้กิจกรรมทางน้ำนะครับสนุกนะครับ อันนี้มันจะทำให้คนเนี่ยรู้จักชุมชนบ้านแหลมใหญ่มากขึ้นนะครับ แล้วก็จะเข้ามาเที่ยวเข้ามาเที่ยวเสร็จก็ คนในชุมชนก็จะมีรายได้ อยากให้ ผู้ชมทางบ้านนะครับรวมทั้งพ่อแม่พี่น้องเนี่ยไม่เห็นแล้วเนี่ยมาเที่ยวกัน โครงการสลากสรรสร้างผู้ชุมชนเนี่ยมีทั้งหมด สามสิบเจ็ด ชุมชนแล้วหลังจาก สามสิบเจ็ด โครงการต่อไปเราก็จะลงไปติดตาม แล้วก็อาจจะเลือกชุมชนที่เป็นต้นแบบอีกขั้นหนึ่งในอนาคตเนี่ยเราเราจะทำต่อไปแน่ๆในเรื่องของสลากสรรสร้างผู้ชุมชนเนี่ยเป็นปีต่อๆไปนะครับถ้าชุมชนเล็กๆเนี่ยเข้มแข็งนะครับมันก็ทำให้ประเทศชาติเข้มแข็งไปเองนะครับอันนี้คือหลักของเราปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ยเราก็จะมีเปิดให้รับสมัครนะครับให้ชุมชนเนี่ยเข้ามาสมัครนะครับเราก็จะมีคณะกรรมการคัดเลือกชุมชนต่างๆนะครับก็ติดตามได้ที่เว็บไซต์สำนักงานสลากนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท จี แอล โอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับเราจะลงขึ้นแบนเนอร์ไว้เลยนะครับหน้าในเว็บไซต์เลยเข้าไปตรวจสอบได้ว่ารับสมัครเมื่อไหร่นะครับแล้วก็คัดเลือกเมื่อไหร่นะครับอดใจรอนิดเดียวครับปีห้านะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกเจอกันแน่นอนครับขอบคุณครับ
นี่นะฮะก็สำหรับปี
ค่ะ
หกห้า
อืม
ก็มีทั้งหมด สิบ ชุมชน แล้วก็ชุมชนสุดท้ายที่มีการลงพื้นที่ไปไปดูนะฮะไปตรวจเยี่ยมกัน
ค่ะ
ก็คือชุมชนบ้านแหลมใหญ่
ค่ะ
สมุทรสงครามนะฮะอยู่ไม่ไกลแล้วก็เพียบพร้อมจริงๆนะ
ค่ะ
ถ้าใครอยากจะไปทานอาหารซีฟู้ดก็อยู่ติดทะเลอยู่แล้วนะฮะก็ไปทานกันได้เลยสดๆจากทะเล
ใช่ ค่ะ
แล้วก็ล่องเรือก็ได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ